เก็บบูธแล้วฮะ เพราะว่าเดี๋ยว ออกจากห้างไม่ได้ฮะ นี่มันสี่ทุ่มกว่าแล้ว
สวัสดีครับ นี่ต้องเรียกว่าเป็น vlog แรกของผมเลยนะฮะ vlog นี้เนี่ยก็คือจะมาถ่ายตอนที่ผมอ่ะไปออกบูธที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ โซน MUNMUN ชั้นหนึ่งฮะ เมื่อช่วงต้นตุลาที่ผ่านมาครับ ก็คลิปแรกนะครับ ขอแนะนำตัวนะฮะ ผมชื่อธนกรเสียงคณานะครับ ชื่อเล่นชื่อบาร์บี้ครับผม ปัจจุบันเป็น graphic designer ครับ โดยอาชีพเสริมที่เหมือนจะไม่ค่อยเสริมเท่าไหร่เนี่ย ก็คือกำลังจะเป็นนักวาดครับผม อยากที่จะเป็นศิลปินให้ได้ในสักวันฮะ นามปากกาของผมชื่อ Daisy Daydreams ครับ character หลักของผมเนี่ยชื่อ Daisy ครับ น้องเป็นภูตดอกไม้ดอกเดซี่ฮะ โดยมีรูปร่างเป็นเด็กผู้ชายตัวสีเหลืองที่มีหัวเป็นดอกเดซี่ครับผม ซึ่งในจักรวาลของน้องเนี่ย ตอนนี้น้องมีเพื่อนทั้งหมด ห้า คนครับ ไม่แน่ว่าในโอกาสข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีตัวละครอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไว้คลิปถัดๆไปเนี่ย ผมจะมาเล่าถึงเพื่อนๆของน้องเดซี่นะครับ มาแนะนำตัวทีละคนเลยนะฮะ ส่วนตอนนี้เนี่ยก็มาลุ้นดีกว่าครับ ว่าจะจัดเสร็จกี่โมงฮะ ไปดูกันเลย
คิดว่าจะเสร็จกี่โมงครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาทำใหม่ฮะ ผมมาผมต้องกลับแล้วอะ มาต่อพรุ่งนี้ครับ มาต่อพรุ่งนี้ เดี๋ยวมีปัญหา เก็บบูธแล้วฮะ เพราะว่าเดี๋ยว ออกจากห้างไม่ได้ฮะ นี่มันสี่ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาทำต่อครับ จริงๆอะกะว่าจะมาเร็วกว่านี้ฮะ แต่ว่ามันติด ฝนตกแล้วก็ เอ่อผมเลิกงานหกโมง แล้วก็ผมจะออกจากออฟฟิศกว่าจะแบบเรียกรถได้แล้วฝนก็ไม่หยุดตกแล้วรถก็เรียกยากมาก ก็ เจอกันพรุ่งนี้ฮะ เดี๋ยวมาถ่ายต่อ ถ่ายถ่าย vlog ถ่าย vlog <laughs> บ๊ายบาย ไปกันต่อฮะ ใกล้เสร็จแล้วบูแต่ว่าหิว หาอะไรกินกันนะฮะ อ่า ตอนนี้มาหาตะขอครับ เพราะว่าอยากโชว์แต่ว่ามันแขวนไม่ได้ ไม่มีตะขอ คนว่าในท็อปมันจะมีตะขอขายไหมครับ ต้องเดินหาก่อน ไป
ก็หาซื้อได้นะครับ ตะขอที่มาแขวนรูป และนี่ก็คือบูธที่เสร็จแล้วนะครับ บูธที่ผมไปจัดที่ซีคอน ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาฮะ ฝากติดตามผลงานและฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ไว้จะมาอัพคลิปบ่อยๆ เจอกันครับ